สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
คิดจะแย่งลูกค้าฉันเหรอ กลับไปเถอะ ไปจัดเสื้อผ้าต่อได้ละ สวัสดีค่ะคุณหมิว เชิญทางนี้เลยค่ะ ยืนทำอะไรอะ ลูกค้าเข้าร้านอะ คุณขอทานอย่างนั้นอะเหมาะกับแกที่สุดแหละ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
นี่ป้า ร้านเราอ่ะขายแต่ของแบรนด์เนม ถ้าป้าจะซื้อเสื้อผ้านะ ข้างหน้ามีตลาดนัด ป้าไปดูได้นะ
ป้าก็แค่อยากเข้ามาดูว่าสินค้าแบรนด์เนมมันเป็นยังไง
นี่ป้าพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
เออ ป้าเข้ามาดูข้างในก่อนได้นะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ โอ้สวยจัง อะไรนะ
คุณป้าลองดูตัวนี้นะคะ เป็นคอลเลคชันใหม่ของร้านเราเลยค่ะ
สวยมาก
คุณหมิวคะ ลองดูตัวนี้ไหมคะ น่าจะเหมาะกับคุณหมิว
นี่พอด เสื้อผ้าที่ร้านก็มีตั้งเยอะตั้งแยะอะทำไมต้องมาแย่งตัวนี้ด้วยอ่ะ
เหมย เธอก็เห็นนี่ว่าฉันบริการคุณหมิวอยู่อ่ะ ฉันไม่ได้แย่งซะหน่อย
แต่ว่าเสื้อตัวนี้ลูกค้าฉันเห็นก่อนนะ
ลูกค้าเธอเหรอ ผมไม่มีปัญญาซื้อหรอก อย่าไปเสียเวลาเลย
เราไม่ต้องเดินตามฉันแล้วนะ ฉันอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวฉันบอกเอง ได้ค่ะ
คุณลูกค้าคะ ลองดูตัวอื่นก่อนนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะคุณลูกค้า
มีไซส์ใหญ่ไหมคะ
อ่ะมีค่ะ ตัวนี้มีหลายไซส์เลยนะคะ มีทั้งสีดำแล้วก็สีครีมนะคะ ขโมยของแล้วคิดจะหนีเหรอคะ
ยืนทำอะไรอยู่ล่ะ ขอโทษคุณหมิวสิ
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณหมิว พอดีว่าเขาเป็นเด็กใหม่อะค่ะ ไม่น่าจะรู้ว่าคุณหมิวเนี่ยเป็นลูกค้า VIP ของร้านเรา
รีบขอโทษคุณหมิวไปสิ
แต่ผู้จัดการคะ ฉันเห็นเขาขโมยของจริงนะคะ ทำไมฉันต้องขอโทษเขาด้วยอะ
นี่เธอ ฉันซื้อของที่ร้านนี้มาตั้งหลายปี ฉันจะขโมยไปทำไม แล้วอีกอย่างนะ แฟนฉันเป็นถึงผู้จัดการโครงการนี้ ถ้าฉันไปบอกเขาว่าเธอใส่ร้ายฉันเนี่ย ร้านนี้โดนสั่งปิดแน่
คุณหมิวครับ อย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับ รีบขอโทษเขาไปสิ
ขอโทษค่ะ
แค่เนี้ยนะ
ฉันว่าเอางี้ดีกว่าไหมคะคุณหมิว ให้เขาเนี่ยคุกเข่าขอโทษคุณหมิวเลยดีไหมคะ
ก็ดีนะ เธอจะได้หัดรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง
เอา จะยืนซื่ออยู่ทำไมล่ะ ทำสิ ถ้าเธอไม่ทำ ฉันไล่เธอออกแน่
เขาทำผิดอะไร ทำไมต้องไล่เขาออก ส่วนเรื่องที่เธอขโมยของ ฉันไปดูกล้องวงจรปิดมาแล้ว ถ้าฉันเอาหลักฐานนั้นให้ตำรวจ เธอรู้ใช่ไหม ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
นี่ป้า ฉันจะไปฟ้องสามีฉัน พวกเธอทุกคนโดนเล่นแน่
คุณหมิวคะ คุณหมิวใจเย็นสิคะ คุณหมิว นี่ป้า โอ๊ย ไม่มีปัญญาซื้อแล้วยังจะอวดเก่งเรื่องชาวบ้านอีก
ใครบอกฉันไม่มีปัญญา เธอไปเอาเสื้อที่แพงที่สุดทุกตัวในร้านนี้ ใส่ถุงให้ฉันด้วย
นี่ยังจะมาอวดรวยอีกเหรอป้า
พอไหม
เฮ้ย ใครกล้าแกล้งเมียกูวะ ท่านประธานครับ มาที่นี่ได้ไงครับ
ทำไมฉันจะมาที่นี่ไม่ได้ นี่มันโครงการของฉัน ร้านนี้ก็ร้านของฉัน เธอสองคน พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงาน ฉันไล่ออก ส่วนเธอ ฉันแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการร้านนี้แทนนะ
หนูเหรอคะ
ก็ใช่สิ จะใครอะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ